อปท.จัดโครงการที่ส่งเสริมศาสนา ศิลปวัฒนธรรมและจารีตประเพณีของท้องถิ่นต้องพึงระวังเรื่องดังต่อไปนี้ สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับโย่งกฤษพงศ์วันนี้ก็มีสาระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนพี่น้องชาวท้องถิ่นอีกแล้วครับท่าน เรื่องนี้เป็นคดีขึ้นสู่ศาลปกครองสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่สตง.ทักท้วงเกี่ยวกับการจัดโครงการเหล่านี้อ่ะเรื่องมีอยู่ว่านะครับ เทศบาลตำบลบอไม้ไม้ได้จัดกิจกรรมโครงการจารีตประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจัดให้มีการจ้างรำวงย้อนยุคพร้อมศิลปินนักร้องร่วมโครงการ ต่อมาเป็นไงครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชอช้างได้มีข้อเสนอแนะต่อเทศบาลตำบลบอไม้ไม้ให้ผู้รับผิดชอบนำเงินที่เบิกจ่ายไม่ถูกต้องส่งคืนแก่คลังของเทศบาลสำหรับโครงการประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากเป็นการจัดงานเกินความจำเป็นไม่ประหยัดงบประมาณและไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ ต่อมาทางเทศบาลบ่อใบไม้เนี่ยจึงออกคำสั่งให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามข้อทักท้วงของสตง.จังหวัดชอช้างเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนำคดีมาฟ้องสู่ศาลปกครองนะครับก็สมมตินะครับสมมติคนที่จัดโครงการไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กองศึกษาผอ.กองศึกษาหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอาจจะถูกเรียกเงินคืนก็คือชำระค่าสินไหมทดแทนนะครับคืนกองคลังประมาณว่าเขาถูกเรียกเงินคืนเขาไม่พอใจนะครับเขาเลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลปกครองแล้วปรากฏต่อมาว่าเกิดอะไรขึ้นครับศาลปกครองนะครับ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาวินิจฉัยแล้วนะครับสรุปว่า ดูดีๆนะครับสตง.ทักท้วงนะครับ การกำหนดกิจกรรมใดเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาศิลปวัฒนธรรมและจารีตประเพณีท้องถิ่นต้องคำนึงถึงเอกลักษณ์แต่ละท้องถิ่นและชุมชนไม่อาจนำเกณฑ์มาตรฐานมาพิจารณากำหนดเป็นเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปข้อทักท้วงของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชอช้างจึงเป็นการขัดต่อหลักความเป็นอิสระในการปกครองตนเองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งได้รับรองไว้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สรุปนะครับข้อทักท้วงของสตง.นะเป็นอันตกไป เทศบาลบอใบไม้ชนะคดีนะครับ เพราะการจัดประเพณีสงกรานต์นะครับ แล้วมีการจ้างรำวงรวมทั้งจ้างศิลปินนักร้องมาร้องในงานดังกล่าว จารีตประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดนั้นๆ ชุมชนนั้น เขาทำมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว คุณจะเอามาตรฐานกลางทั่วๆไป มาตัดสินการจัดประเพณีสงกรานต์ของเทศบาลแห่งนี้ จังหวัดนี้ชุมชนนี้ตำบลนี้ ซึ่งเขาจัดประมาณแบบนี้อยู่แล้ว มีรำวงนะครับ จ้างนักดนตรีมา มันเป็นจารีตประเพณีท้องถิ่นของเขาดั้งเดิมมาตั้งแต่ปางไหนปางไหนแล้ว คุณจะเอาจารีตประเพณีแบบกลางๆเนี่ยมาตัดสินเขาไม่ได้ ศาลปกครองจึงตัดสินนะครับว่าเนี่ยเขาจัดงานชอบด้วยกฎหมายแล้วไม่ต้องเรียกเงินคืน เพราะถือว่าเป็นจารีตประเพณีของแต่ละท้องถิ่นเป็นสำคัญ โอเคนะครับ คลิปนี้เน้นเหลือเกินนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้ากับโย่งกฤษพงศ์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม